บรรยากาศก่อนบรรยากาศก่อนดูนะครับบรรยากาศครับ
มาพี่วัน
นี่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเทสวาล์วครับ เป็นวาล์วหามตรงนะครับ2 เมตรครับ
<laughs> ว่าวหำตรง
ติดตามชมครับ เดี๋ยวติดสนุกกัน ที่ขึ้นว่าขึ้นมาครับพี่น้อง เทสทีแรกครับเทสแล้วไม่ไหมครับเขาก็หัดเทสครับวาล์วหามตรงนี่ ที่ว่าหันก็เฮ็ดอยู่ดวงหนึ่งมันขึ้นยากก็เลย บ่ได้เฮ็ด
เทสครับเทสว่าวหำตรง คนเฮ็ดกับผู้ล่อล่อดอกแต่ว่าเฮ็ดว่าวหำตรงคิดว่าเจ้าของหำตรงยังไงบุ นี่แหละครับว่าวหำตรง แต่เกิดมาผมเฮ้ยแต่เคยได้ยินนี่หรอว่าวหำตรง
ก็เขาก็เคยเฮ็ดคือกันล่ะ
ธนูมาตรฐานครับดังดี เพราะว่าหำตรง โอ้ลมดีเว้ย โอ้ รถจกมาจกยังไงน่ะ คือถิ่มเองแต่วะ
เทสครั้งแรก ที่เป็นยังไง ก็ติดตามชม
ติดตามผลงานนะครับเด้อ ว่าหำตรงสิขึ้นตรงวะ โอ้ธนูไหม หาวเถอะเนาะคักเนาะคักเนาะ พ่อพ่อพ่อน่ะ พ่อน่ะพ่อน่ะ สวยงามครับว่าหำตรงนี่ผมมักอยู่ว่าดวงนี้ ว่าผมอยากหำตรง เอาดีเด้อหัวหน้าเด้อ
เนาะ
ตั้งกล้องให้ดีเด้อเอาปิดแม่ปิดบ่เป็น